ศาสตราจารย์คุณหญิงนงเยาว์ ชัยเสรี เกิดเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2477 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีพาณิชยศาสตร์เกียรตินิยมดีมาก จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ประกาศนียบัตรชั้นสูงทางการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และปริญญาโทเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์ประเทศสหรัฐอเมริกา ประวัติการทำงาน ท่านเริ่มรับราชการในปีพุทธศักราช 2504 ถึง 2507 ในตำแหน่งเศรษฐกรโท สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ต่อมาได้โอนมาสังกัดคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในตำแหน่งอาจารย์ และได้รับการแต่งตั้งในตำแหน่งฝ่ายบริหารในหลายตำแหน่ง พุทธศักราช 2507 ถึง 2513 ได้รับแต่งตั้งเป็นหัวหน้าภาควิชาการเงินและการธนาคาร คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี พุทธศักราช 2514 ถึง 2517 ได้เป็นหัวหน้าแผนกพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พุทธศักราช 2517 ถึง 2520 เป็นรองอธิการบดีฝ่ายบริหารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปีพุทธศักราช 2522 จนถึง 2525 เป็นคณบดีคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และในปีพุทธศักราช 2525 จนถึง 2531 ได้รับโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นับเป็นสตรีคนแรกที่ได้รับโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในขณะที่ดำรงตำแหน่งอธิการบดี ท่านได้มีการผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มีการจัดตั้งคณะใหม่ๆเพิ่มขึ้นได้แก่ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะแพทยศาสตร์ คณะทันตแพทยศาสตร์ คณะสหเวชศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ ตลอดจนยังเป็นผู้ริเริ่มการขยายการเรียนการสอนไปยังศูนย์รังสิต จังหวัดปทุมธานี นอกจากนี้ยังเป็นผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติอีกด้วย พุทธศักราช 2534 ท่านได้ลาออกจากราชการเพื่อรับตำแหน่งสภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในปีพุทธศักราช 2534 จนถึง 2540 ท่านดำรงตำแหน่งนายกสภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในปีพุทธศักราช 2540 ช่วงเดือนตุลาคมจนถึงเดือนพฤศจิกายน ท่านดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการทบวงมหาวิทยาลัย ปีพุทธศักราช 2541 จนถึง 2543 ท่านดำรงตำแหน่งนายกสภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พุทธศักราช 2543 จนถึง 2547 ท่านดำรงตำแหน่งกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน พุทธศักราช 2550 จนถึงปัจจุบัน ท่านดำรงตำแหน่งกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานสถาบันพระปกเกล้า พุทธศักราช 2553 จนถึงปัจจุบัน ท่านดำรงตำแหน่งกรรมการพิจารณาตำแหน่งวิชาการ มหาวิทยาลัยนานาชาติเอเชียแปซิฟิก มหาวิทยาลัยมหาสารคาม นอกจากนี้ท่านยังได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์และได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าที่ได้รับ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2528 จตุทจุลจอมเกล้า 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2533 ตติยจุลจอมเกล้า เครื่องราชอิสริยาภรณ์ตระกูลอื่นๆ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2528 ได้รับมหาวชิระมงกุฎ พุทธศักราช 2525 ได้รับเหรียญรัตนาภรณ์ชั้น 3 พุทธศักราช 2529 ได้รับเหรียญจักรพรรดิมาลา 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2532 ได้รับมหาปรมาภรณ์ช้างเผือก เครื่องราชอิสริยาภรณ์ต่างประเทศ ปีพุทธศักราช 2531 The Second Class Treasure Gold and Silver Star จากสมเด็จพระจักรพรรดิญี่ปุ่น ปีพุทธศักราช 2530 เหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 1 ปริญญาดุษฎีกิตติมศักดิ์ ปีพุทธศักราช 2528 The Honorary Degree of Doctor at Commerce Cho University of Japan ปีพุทธศักราช 2530 The Honorary Degree of Doctor of International Relations Soka University Japan ปีพุทธศักราช 2544 บริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปีพุทธศักราช 2553 พุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาบริหารการศึกษา มหาจุฬาราชวิทยาลัย และรางวัลที่ได้รับดังนี้ ปีพุทธศักราช 2527 ได้รับเลือกเป็นสตรีวิชาชีพตัวอย่าง โดยสมาพันธ์สตรีนักธุรกิจแห่งประเทศไทย ปีพุทธศักราช 2530 ได้รับคัดเลือกจากสมาคมข้าราชการพลเรือน ให้เป็นผู้บริหารราชการดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2530 ได้รับรางวัลครุฑทองคำ รางวัลอื่นๆ ดังนี้ ปีพุทธศักราช 2543 ได้รับเข็มเกียรติยศจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปีพุทธศักราช 2553 ได้รับประกาศนียบัตรชั้นสูงกิตติมศักดิ์ ปีพุทธศักราช 2553 ได้รับเข็มกิตติคุณจากสถาบันพระปกเกล้า ปีพุทธศักราช 2553 ได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นโรงเรียนราชินี ปีพุทธศักราช 2556 ได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์ จากเกียรติประวัติของศาสตราจารย์คุณหญิงนงเยาว์ชัยเสรี ซึ่งเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ และคณะแพทยศาสตร์ ถึงแม้ว่าคณะแพทยศาสตร์จะไม่ได้สถาปนาในสมัยที่ท่านดำรงตำแหน่งอธิการบดี แต่คณะแพทยศาสตร์ก็ยังเห็นว่าศาสตราจารย์คุณหญิงนงเยาว์ชัยเสรี เป็นผู้ที่ให้กำเนิดคณะแพทยศาสตร์ จึงถือได้ว่าเป็นผู้สร้างคุณประโยชน์อย่างใหญ่หลวงแก่คณะแพทยศาสตร์ และสมควรได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ เพื่อให้ประชาคมคณะแพทยศาสตร์ได้รับทราบโดยทั่วกัน